มาตรฐานการเรียนรู้มันก็เลยนักเรียนก็เลย
ใช่ค่ะ
มีเรียนอย่างมีความสุข
ค่ะใช่
แล้วก็สามารถเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่เบื่อ
ใช่ค่ะ
อืม
สรุปก็คือทราบปัญหาคือหนึ่งครูย้ายบ่อย
อืม
แล้วก็เป็นครูต่างถิ่นอยู่สกลอยู่สุรินทร์อยู่ศรีสะเกษอยู่ร้อยเอ็ดคือพอถึงห้วงเวลาเขาก็ย้ายบ่อยทำให้การจัดการเรียนการสอนไม่ต่อเนื่องผลสัมฤทธิ์การต่ำสองก็คือครูยังสอนแบบ Active Learning ยังไม่เป็นเพราะต้องมาซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมจนเหนื่อยล้าจนนักเรียนบอกว่าเหนื่อยแล้วค่ะคุณครูคุณครูก็บอกว่าหนูหมดงบในการซื้อขนมให้นักเรียนเป็นกำลังใจมากแล้วค่ะอะไรอย่างนี้ค่ะนี่คือเป็นที่ไปที่มาว่า
ไม่เป็น อืม
อืม
เราถึงอยากจะจัดกิจกรรม
ค่ะค่ะ อืม
Active Learning บวกกับ PLC ซึ่งทางโรงเรียนเราก็ได้ ไปดูต้นแบบโรงเรียนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วจากโรงเรียนบ้านโคกสะอาดจังหวัดสระบุรีนะคะพาคณะครูทุกคนไปร่วมกิจกรรมนะคะซึ่งทางโรงเรียนเขาก็จะ
อืม
สอนว่าเขียนแผน Active Learning แบบไหนกิจกรรม PLC แบบไหนเราก็ทำควบคู่กันมากับโรงเรียนบ้านโคกสะอาดนะคะก็เจอปัญหาเราก็แก้ปัญหาไปทำไปแก้ปัญหาไปซึ่งเราทำกิจกรรม
อืม
PLC ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 แต่เราก็ยังทำไม่เต็มรูปแบบก็ทำแบบลองผิดลองถูกมาตั้งแต่ปีการศึกษา
อืม
64 65 66 67 68 จนถึงณปัจจุบันที่เรามีความรู้สึกว่าโรงเรียนเราพร้อมที่จะเปิดห้องเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางเครือข่ายทางเขตท่าน
ปี
อืม
สน.ก็ได้มาศึกษาดูงานทางผอ.อำเภอเสริงสางก็ได้มาศึกษาดูงานเพื่อที่จะนำวิธีการกระบวนการที่เราไปทำที่เราทำประสบความสำเร็จในโรงเรียนไปใช้นะคะก็คือกิจกรรม PLC เราจะทำตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะเราจะมีการรวมกลุ่มของครูเพราะว่ากิจกรรม PLC คือเป็นการรวมกลุ่มตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะทีนี้การที่เราเจอปัญหาก็คือ 1 ในโรงเรียนเรามีครู เอก การงานอาชีพแค่คนเดียวอย่างนี้นะคะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำ PLC ยังไงเพราะมันมีแค่ครูคนเดียวก็ไม่สามารถทำ PLC ได้เราก็เลยกลายใช้วิธีการรวมกลุ่ม3กลุ่มสาระนะคะ
อืม
กลุ่มการงานอาชีพกลุ่มดนตรีแล้วก็กลุ่มพละศึกษา3กลุ่มนี้เอามารวมกัน
มารวมกันเป็นชุมชน
แล้วก็เป็นชุมชนเพราะว่าตั้งแต่2คนขึ้นไปแล้วก็มา วิเคราะห์สภาพปัญหาว่าที่จัดการเรียนการสอน3กลุ่มเนี้ยค่ะมีปัญหาอะไร แล้วก็มาแชร์กันหาวิธีการแก้ว่าเราจะแก้ปัญหาร่วมกันยังไงทั้ง3กลุ่มสาระแล้วก็หาวิธีแก้โดยการใช้นวัตกรรมให้เขาทั้ง3กลุ่มนะคะแก้หานวัตกรรมในการแก้อย่าง3กลุ่มนะคะการงานอาชีพดนตรีแล้วก็ พละศึกษาก็ได้นวัตกรรมมาคือสมุดพิชิตความกล้าในการแก้ปัญหาทั้ง3กลุ่มเรียนรู้ก็นำกิจกรรมนวัตกรรมนี้ไปใช้แก้ปัญหาเหมือนกันนะคะโดยการที่ทุกกลุ่มสาระจะทำแบบนี้นะคะถ้าครูไม่ครบ2คนขึ้นไปเราก็ใช้วิธีการรวมกลุ่มสาระแต่ละกลุ่มสาระ2กลุ่มสาระขึ้นไปให้เข้ามาวิเคราะห์สภาพปัญหาหรือบางคนนะคะคุณครูบางคนสอน2กลุ่มสาระการเรียนรู้ก็ PLC ทั้ง2กลุ่มสาระการเรียนรู้เลยสมมติว่าครูประภาสีสอนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครูประภาสีก็จะเข้ากลุ่ม PLC ภาษาไทยและภาษาอังกฤษทั้ง2กลุ่มสาระการเรียนรู้ในการแก้ปัญหา
แล้วทีนี้ เห็นว่าโรงเรียนนี้มีสามช่วงชั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
สมมติว่าไม่ใช่ ครูภาษาไทยมีคนเดียวหรือว่ามัธยมหนึ่งคน ประถมหนึ่งคนหรือว่าสอน ตลอด
ครู ภาษาไทยโรงเรียนเราจะมีอยู่2คนก็คือคนที่1สอนตั้งแต่ป.1 ถึงป.3 คนที่2สอนป.4 ถึงม.3 ค่ะ
อืม
เราก็จะเอามา PLC เป็นกลุ่มสาระภาษาไทยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ กลุ่มสาระอื่นที่มีคนเดียวสังคมแล้วก็มารวมกับกลุ่มภาษาไทยอย่างนี้ค่ะก็จะรวมเป็น3คนในการรวมกลุ่มกันแล้วก็ใช้นวัตกรรมอันเดียวกันนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้านวัตกรรมปีนี้ประสบความสำเร็จปีหน้าเราก็ให้เขาคิดปัญหาแล้วก็หาวิธีการแก้โดยหาวิธีนวัตกรรมใหม่ในการแก้ไขนะคะเราก็รวมกลุ่มนะคะเราจะจัด1สัปดาห์เลยนะคะในการรวมทีมนะคะเราจะจัด1สัปดาห์ก็คือวันจันทร์เรากำหนดไปเลยกลุ่มสา